สันติสุข พระพุทธภาษิต นัตถิราคะสโมอัคคิ นัตถิโดสะสโมอักกลิ นัตถิขันธสมาดุขา นัตติสันติปรังสุขัง แปลความว่า ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยการบริหารขันธ์ไม่มี ความสุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี อธิบายความ ท่านว่าไฟคือราคะนี้แม้ปราศจากควันไร้แสงแต่มีความรุนแรงเผาไหม้ภายในของสัตว์ ให้เราร้อนกระวนกระวายอยู่เสมอ อันหนึ่งไฟธรรมดานั้นแม้จะเผาก็เผาได้เพียงอัตภาพเดียวคือชาติเดียวตายแล้วก็แล้วกันไป ส่วนไฟคือราคะนั้นตามเผาอยู่ทุกชาติทุกชาติ จนกว่าจะดับมันได้แล้วเข้าสู่พระนิพพานอันบรมสุข ราคะแปลว่าความกำหนัดยอมใจ ประดุจสุราเหมือนกันมีสามระดับคือ 1. กามราคะความกำหนัดพอใจในกามคุณมีรูปที่สวยงามเป็นต้น 2. รูปราคะความติดใจในรูปฌานสี่ความพอใจติดใจในรูปภพ 3. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌานสี่ ความพอใจติดใจในอรูปภพ ราคะดังกล่าวนี้ละเอียดขึ้นไปโดยลำดับ กามราคะนั้น พระอนาคามี ในวงเล็บพระอริยบุคคลชั้นที่สาม ละได้ ส่วนรูปราคะและอรูปราคะ พระอรหันต์จึงละได้ที่ว่าราคะติดตามเผาไปทุกชาติและหลายชาตินั้น ทุกคนได้มองเห็นอยู่แล้วว่า มนุษย์และสัตว์มีราคะเป็นเพื่อนอยู่ทั้งสิ้น ยกเว้นพระอนาคามีและพระอรหันต์ ขณะพระโสดาบันและพระสกทาคามีก็ยังมีราคะอยู่ ท่านว่าราคะมีโทษน้อยแต่คลายช้า โทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว ส่วนโมหะนั้นมีโทษมากด้วยคลายช้าด้วย ราคะมีโทษน้อยทั้งโทษทางโลกและโทษอันเป็นวิบาก คือกรรมอันจะติดตามให้ผลต่อไป จึงอยู่มารดาบิดาพี่สาวน้องสาว อาธรรมอาวาหะ วิวาหะมงคลกันได้กับพี่ชายน้องชายเพราะราคะ นี่คือโทษทางโลก แต่ เมื่อบุคคลมีสทารสันโดษ คือพอใจในคู่ครองของตนอยู่ การเกิดในอบายเพราะราคะเป็นเหตุหามีไม่ ดังนั้นราคะจึงชื่อว่ามีโทษน้อย ในวงเล็บเกี่ยวกับเรื่องวิบากในอนาคต ที่ว่าคลายช้านั้นเพราะติดตามไปนานเหมือนน้ำมันกับเขม่านำมาคลุกเคล้าเข้ากัน ย่อมล้างออกยากแม้ไปสู่ภพอื่น 2-3 ภพแล้วก็ไม่คลายลง ดังเรื่องต่อไปนี้ บุรุษผู้หนึ่งประพฤติกาเมสุมิจฉาจารกับภรรยาของพี่ชายในวงเล็บพี่สะใภ้ หญิงนั้นรักชู้มากกว่าสามีตน นางยุให้ชู้ในวงเล็บน้องชาย ฆ่าสามีของหล่อน ในวงเล็บพี่ชายเสีย เพื่อกันเสียงครหา เมื่อถูกรบเร้าบ่อยเข้า น้องชายจึงตกลงใจฆ่าพี่ชายตามความปรารถนาของหญิง ฝ่ายชายผู้เป็นสามีแม้จะถูกฆ่าตายแล้วก็ไม่อาจสละความรักในภรรยาของตน ได้ไปเกิดเป็นงูใหญ่อยู่ในเรือนนั้นมันไม่ทำร้ายหญิงนั้น แต่เมื่อหญิงนั้นนั่งหรือยืนอยู่ที่ใดมันจะเลื้อยไปพันสรีระของเธอ หญิงนั้นคิดว่า งูอาจเป็นสามีที่ตายมาเกิดจึงให้คนฆ่าเสีย งูนั้นไปเกิดเป็นสุนัขในบ้านนั้น เที่ยวติดตามหญิงนั้นไปทุกหนทุกแห่ง หญิงนั้นฆ่ามันเสียอีกตายแล้วไปเกิดเป็นลูกโคในบ้านนั้น เที่ยวติดตามหญิงเจ้าของอยู่ หญิงนั้นให้ฆ่ามันเสียอีก ถึงกระนั้นก็ตาม ความเสน่หามิได้หมดไปจากจิตของผู้ถูกฆ่า มันไปเกิดในครรภ์ของหญิงนั่นเอง เด็กนั้นระลึกชาติได้ รู้ว่าตนถูกฆ่าโดยหญิงนั้นมาถึง4 ชาติติดกัน จึงไม่ยอมให้มารดาถูกต้องตัวเลย มารดาบิดาจึงให้อยู่กับย่า เมื่อรู้ความแล้วได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ย่าฟัง ย่าและปู่ฟังแล้วสลดใจจึงพาเด็กนั้นไปบวช ไม่นานนักได้สำเร็จอรหัตผลกันทุกคน นี่แสดงถึงความคลายช้าของราคะ ส่วนโทสะที่ว่ามีโทษมากแต่คลายเร็วนั้น มีอธิบายว่า เมื่อบุคคลเกิดโทสะอาจทำกรรมแรงๆเช่นการทุบตีมารดาบิดา พี่หญิงน้องหญิงหรือประทุษร้ายบรรพชิตเป็นต้น <coughs> ย่อมได้รับการติเตียนเป็นอันมาก หากถึงขั้นอนันตริยกรรมด้วยแล้วก็จะมีโทษยิ่งขึ้นเมื่อตายแล้วย่อมจะต้องตกนรกเพราะกรรมอันมีโทสะเป็นมูลนั้น อย่างนี้แสดงว่ามีโทษมากทั้งโทษทางโลก วงเล็บเปิดเช่นการถูกจองจำทำโทษวงเล็บปิด และโทษทางวิบาก เช่นนรกและกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ส่วนที่ว่าคลายเร็วนั้นคือเมื่อเขากระทำผิดแล้วแสดงโทษเสียยังบุคคลนั้นให้อดโทษ กรรมของเขาย่อมกลับเป็นปกติดังเดิมพร้อมกับการให้อภัยของคนที่เขาล่วงเกิน เพราะเหตุที่โทสะมีโทษมากอย่างนี้ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า นัตถิโทสะโดสะสโมกะลิ แปลความว่าโทษเสมอด้วยโทสะไม่มี โทสะแปลตามตัวว่าประทุษร้าย คือมีจิตคิดประทุษร้ายผู้อื่นแต่ก่อนที่จะทำลายคนอื่น ฤทธิ์แห่งโทสะย่อมเผาไหม้บุคคลผู้นั้นก่อน เหมือนคนจับไฟคิดจะปาคนอื่นไฟย่อมไหม้มือผู้นั้นก่อน โทษแห่งโทสะนั้นมีอยู่มากทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทางร่างกายท่านว่าทำให้อ่อนเพลียนอนไม่หลับ เราจะสังเกตว่าหลังจากความโกรธหรือโทสะได้ผ่านพ้นไปแล้ว เราจะรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าปกติ มันช่วยทำลายสุขภาพ ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และอาจเป็นโรคหัวใจพิการได้ในลำดับต่อมา คนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วถ้าเกิดโทสะขึ้นอย่างรุนแรงอาจตายในปัจจุบันทันด่วนได้ เชคสเปียร์กวีเอกของอังกฤษได้กล่าวไว้ว่า อย่าก่อไฟให้ร้อนจัดเพื่อเผาศัตรูของท่าน เพราะมันจะเผาตัวท่านเองอย่างช้าๆความโกรธแค้นทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัวเร่าร้อนกระวนกระวายจะนั่งจะนอนก็ไม่มีความสุข <coughs> นั่นคือไฟภายในซึ่งเกิดขึ้นภายในและเผาบุคคลผู้นั้นเองถ้าไม่รู้จักดับมันเสียมันจะเผาให้ร้อนอยู่ร่ำไป ดับเสียได้ก็เย็นสบายดีเอง ใครเขาเกลียดเราก็ช่างเขาเพราะความเกลียดได้ทำลายสุขภาพทางกายและทางจิตของเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเกลียดตอบเพราะการเกลียดตอบเหมือนการไปต่อไฟจากเขามาเผาตัวเราเองด้วย คราวหนึ่งมีพราหมณ์คนหนึ่งโกรธพระพุทธเจ้าถือดาบไปทูลถามพระองค์ว่า บุคคลฆ่าอะไรเสียได้จึงจะนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรเสียได้จึงไม่เศร้าโศก พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ฆ่าความโกรธเสียได้ไม่เศร้าโศกและนอนเป็นสุข คนที่ไม่โกรธตอบนั้นจะมีความรู้สึกตนว่าเหนือกว่าสูงส่งกว่า มองเห็นผู้โกรธตนเป็นเด็กไร้เดียงสาไป เขาอาจไม่พูดจาสนทนาด้วยกับคนบางคนแต่เขาไม่ได้โกรธแค้นหรือคิดประทุษร้ายแต่ประการใด เพราะฉะนั้นเพื่อความสุขสำราญของท่านเพื่อสุขภาพอนามัยทั้งทางกายและทางจิตของท่าน ท่านจงอย่าให้โทสะมีอำนาจเหนือท่าน ข้อว่า ทุกเสมอด้วยการบริหารขันธ์ไม่มีนั้นอธิบายว่า ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รวมกันเป็นอัตภาพนี้เจริญเติบโตขึ้นเพราะอากาศอาหารเป็นต้น มีภาระต้องให้ข้าวน้ำอยู่เสมอต้องขัดสีลูบไล้ออกกำลังพอควรต้องพยาบาลต้องรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บไข้ <coughs> คอยกำจัดและป้องกันสิ่งปฏิกูลทั้งจากภายนอกและภายใน ร่างกายนี้เป็นรังของโรคนานาชนิด ภาระอันหนักที่สุดของมนุษย์และสัตว์โลกอื่นๆนั้น อยู่ที่การต้องคุ้มครองรักษาไว้ซึ่งขันธ์หรืออัตภาพนี้ให้ยังยืนต่อไป ในหมู่สัตว์เดรัจฉานมันต้องทำร้ายกัน ประหัตประหารกันสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก ก็เพื่อความคงอยู่ของมันเอง มนุษย์เราก็เหมือนกันกระเสือกกระสนทุกอย่างก็เพื่อให้ขันธ์ห้าดำเนินไปได้โดยดี บางคนต้องลงทุนทำบาปทำกรรมหนักเพราะเหตุแห่งอัตภาพนี้ พระศาสดาจึงตรัสว่า ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์เป็นภาระหนักเหลือเกิน การวางภาระเสียได้จึงเป็นความสุขเหมือนคนแบกของหนักมานานปีพอวางลงได้และรู้ว่าไม่ต้องแบกอีกต่อไปย่อมจะปราโมทย์เกินเปรียบ ความสุขที่เกิดจากวางภาระนี้ท่านเรียกว่าสันติสุข สันติสุขนี้ท่านว่าเป็นสุขอย่างยิ่งไม่มีสุขอื่นจะยิ่งกว่า นัตถิสันติปรังสุขัง กล่าวโดยปริยายเบื้องสูงคือนิพพานสุขนั่นเอง ความสุขจากกามที่เรียกว่ากามสุขนั้น ยังเจืออยู่ด้วยทุกข์เป็นอันมากและเจืออยู่ทุกระยะ ความสุขจากฌานก็ไม่ยั่งยืนพอหมดกำลังฌานความสุขนั้นก็หมดไปด้วยเป็นความสุขที่เปลี่ยนแปลงได้ ส่วนนิพพานสุขนั้นยั่งยืนไม่เสื่อมไม่เปลี่ยนแปลงจึงมากทั้งคุณภาพและปริมาณ นิพพานสุขนี้มีสี่ขั้นตามขั้นแห่งอริยผลมีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภหญิงสาวคนหนึ่งมีเรื่องดังนี้ เรื่องหญิงสาวคนหนึ่ง ในวันที่หญิงสาวนั้นทำพิธีอาวาหมงคล มารดาบิดาของเธอได้ทูลอาราธนาพระศาสดาไปด้วย หญิงสาวนั้นทำกิจบำรุงภิกษุสงฆ์มีการกรองน้ำเป็นต้น เดินไปเดินมาอยู่ ฝ่ายเจ้าบ่าวยืนมองดูเจ้าสาวของตนด้วยดวงจิตที่รันจวนพิศวาส มองจนเพลินจนลืมบำรุงพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์คิดแต่จะจับหญิงสาวอย่างเดียว ในวงเล็บเจ้าบ่าวอาจไม่เคยเห็นเจ้าสาวของตนมาก่อนเลย เพราะประเพณีอินเดียโบราณพ่อแม่จัดหาให้ และเมื่อวันแต่งงานก็คลุมหน้าโดยผ้าบางๆมองเห็นไม่ชัดทำให้อยากเห็นอยู่เสมอ พระศาสดาทรงทราบอัธยาศัยของเขาแล้ว จึงทรงบันดาลฤทธิ์ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นไม่เห็นกัน เมื่อชายหนุ่มไม่เห็นหญิงสาวจึงได้ยืนมองดูพระศาสดา ขณะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีโทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยการบริหารขันธ์ไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมื่อจบเทศนากุมารและกุมารีได้บรรลุโสดาปัตติผล พระพุทธองค์จึงทรงคลายฤทธิ์ให้เขาทั้งสองได้เห็นกัน